ค่ะแอดสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ้องปายสุขุสุขคนเด้อนะคะนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาตามลาวพัฒนานะคะมื้อนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะ วันพุธโอ้ยวันอังคารนะคะ วันอังคารวันที่สิบเจ็ดนะคะ วันที่สิบเจ็ดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะลาวพัฒนาวันพุธนี้นะคะ ของเซียนชนไก่นะคะ แอดก็ได้มาแล้วนะคะ ของเซียนชนไก่แอดก็ได้มาแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ แอดได้ลงตัวเลขแนวทางนะคะ ของแอดไปนะคะ ลงไปให้เราเด้อนะคะ เอฟ ซี นะคะ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะ สิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าทุกตัวเลขทุกแนวทางนะคะ ทางแอดเองนะคะ ก็ได้มาแบ่งปันนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปเป็นแนวทาง เอาไว้ถ้าแนมเบิ่งนะคะ คันมักคันชอบถึงจัดนะคะ คันขัดกะผ่านนะคะนะคะ มื้อนี้นะคะลาวพัฒนานะคะ กับของเซียนชนไก่นะคะ ผลที่ออกมานะคะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ สิบหกนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ออกหนึ่งสี่เก้า สองสี่แปด กับเก้าสองนะคะ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวเราก็มาตามต่อนะคะ ว่าลาวพัฒนาของ F ของ เอฟ ซี ว่าซั่นของเซียนชนไก่นะคะ ให้มาตัวไหนนะคะ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางลองเบิ่งเด้อนะคะ เอาไปเบิ่งกับสำนักอื่นๆนะคะ คันมักถึงจัดคันคัดกะผ่านนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดเองนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องน้ำเนเด้อนะคะ ฝากกดเป็นกำลังแรงใจนะคะ เพื่อจะได้เอาตัวเลขแนวทางมาตอนพี่ตอนน้องนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะคะ เพื่อจะบ่พลาด ช่องทาง หวยลาวพัฒนานะคะ หรือว่ารัฐบาลไทยนะคะ เดี๋ยวแอดก็สิเอามาลงให้นะคะ ว่าแต่ได้ปุ๊บนะคะ แอดก็สิมาลงให้ปั๊บทันทีเลยนะคะเนาะนะคะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ของเซียนชนไก่ที่ผ่านมานะคะ วิ่งรูดหนึ่งกับแปดนะคะเป็นไหหนึ่งกับแปดนะคะ เข้าที่แปดนะคะ เข้าที่แปดนะคะ จับคู่นะคะ เพิ่นก็ เน้นให้ที่แปดอยู่แล้วนะคะ ออกสี่แปด ออกตัวกลับนะคะ เอฟ ซี นะคะ เอาละค่ะ งวดวันที่สิบแปดนี่นะคะเราก็มาลุ้นต่อนะคะ ว่าของเซียนชนไก่ นะคะ จะให้ตัวใดนะคะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขในทางไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ลาวพัฒนานะคะของเซียนชนไก่ ลาวพัฒนา วันพุธนะคะ สิบแปดตุลาคม สองห้า หกหกนะคะ ของเซียนชนไก่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ แอดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อนะคะ ตัวเลขแนวทางค่ะของเซียนชนไก่นะคะ ที่ได้เอาตัวเลขนะคะ มาฝากมาตอนพี่ตอนน้องนะคะ เพิ่นก็มาแบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะนะคะ ต่างคนต่างแลกนะคะแลกแนวทางกันนะคะเพื่อมีตัวดีตัวเด็ดนะคะเราก็มาแลกกันนะคะ ว่าตัวนี้มันมาแห้ง ตัวนั้นมาแห้ง ตัวนั้นบ่มาเบานะคะ ตัวรองนะคะเราก็เอาไปทะแนมเบิงนะคะ กับสำนักอื่นๆนะคะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางนะคะ ทั้งแอดเอง ก็ได้เอามาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปเบิงเป็นแนวทางนะคะ เอาไปพิจารณาเอานะคะเนาะนะคะ ให้มานะคะหนึ่งกับเก้านะคะเพิ่นให้มาวิ่งลูดนะคะ วิ่งลูดก่อนบนล่างวิ่งลูดนะคะให้มาวิ่งลูด ให้มานะคะหนึ่งให้มาหนึ่งเนี่ยก็บ่ค่อยแว่นตาจักอยู่ใส่บัดหนึ่งกับเก้านะคะ ให้มาหนึ่งกับเก้าจับคู่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดก็มีตัวเน้นให้พร้อมนะคะก็มีตัวเน้นให้พร้อมนะคะเน้นนะคะ กันนะคะคันแม่นคันแม่นเบิ้ลนะคะ เอากัน กันมาสั่นกันนะคะอืมกันเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งให้เด้อนะคะ เอฟ ซี นะคะ มันก็มีตัวเน้นตัวเน้นให้พร้อมเนาะค่ะ ก็คืองวดที่ผ่านมานะคะเพิ่นเน้นให้นะคะนี่แหละค่ะ เน้นให้ที่แปดนะคะ แต่ว่าออกตัวกลับนะคะ ออกตัวกลับเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ ออกตัวกลับนะคะ ของเซียนชนไก่ออกตัวกลับนะคะ ค่ะ เลขเพิ่นมีหกคู่หกหางนะคะ ก็ต้องเอาไป แนมเบิงนะคะ เด่นที่เก้า อ่าค่ะ เดี๋ยวแอดมาหวดให้ ถ้าบ่มักตัวเลขเนาะค่ะที่เพิ่นจับให้สามารถไปจับใส่กันกับตัวอื่นได้เด้อนะคะ เอฟ ซี ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ ลาวพัฒนานะคะ วันพุธวันที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตัวเลขแนวทางของเซียนชนไก่นะคะ บนล่างวิ่งรูด หนึ่ง กับ เก้า เด่นที่ เก้า รองที่ หนึ่ง นะคะ เด่นที่ เก้า รองที่ หนึ่ง จับคู่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ถ้ามาเบิ้ลนะคะ จะมาแค่เก่าๆกับหนึ่งหนึ่งนะคะ เอฟ ซี นะคะ เอาละค่ะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะ สำหรับท่านใดชอบแนวทางลาวพัฒนานะคะ เอาไปเบิ่งนะคะ กับสำนักอื่นๆนะคะ แล้วก็เอาไปพิจารณาเอานะคะ มักถึงจัด ขัดถึงผ่านเด้อนะคะ ทางช่องเองก็ได้เอามาตอนพี่ตอนน้องเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเอาไปพิจารณาเอานะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็สวัสดีค่ะ